หากจะย้อนกลับไปนะครับ วัดไร่ขิงยังเป็นหนึ่งในวัดที่มีผู้คนหลั่งไหลมาทำบุญ ด้วยศรัทธาและความเชื่อมั่นในพระพุทธรูปหลวงพ่อวัดไร่ขิงนะครับ
จะไม่มีที่
วันนี้ก็มีคนมาเยอะอยู่นะ
เออไม่มีที่จอดเลยเป็นไงล่ะ
รถก็จอดเยอะเหมือนกันนะ
เออปกติเรามามีที่จอดดูสิวันนี้เราไม่มีที่จอด
นี่ช่วงบ่ายจะบ่ายสองแล้ว
เออจะบ่ายสองแล้ว
รถเยอะมาก
ดูดิ
คนก็มาทำบุญเรื่อยๆ
เออดิไม่มีที่จอดจ้า
ทุกคนครับนี่ก็คือ บรรยากาศวัดไร่ขิงล่าสุดนะครับ หลังจากที่ เกิดเรื่องราวเกิดขึ้นนะครับ ที่ทุกๆคนคงจะทราบกันดีนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นตามสื่อต่างๆ ที่เขานำเสนอไปเมื่ออาทิตย์2อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ แล้วก็นี่ก็คือบรรยากาศล่าสุดที่ผมจะพาทุกคนไปชมนะครับ ภายในวัดว่า จะเหมือนเดิมไหมหรือจะเปลี่ยนแปลงมากแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันนะครับ สิ่งที่ผมเข้ามาครั้งแรกนะครับ ผมรู้สึกได้ว่ามีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะนะครับ ปกติทางที่ผมเข้ามานี่จะมี กิจกรรมหรืออะไรหลายๆอย่างอยู่ตรงนี้นะครับ แต่พอผมเดินเข้ามาจุดไหว้นะครับ เพื่อที่จะเอาดอกไม้ธูปเทียนมาไหว้ก็มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ สิ่งที่เห็นได้ชัดเลยนะครับ จะมีสิ่งหนึ่งที่หายไปก็คือตู้บริจาคนะครับ จะน้อยลงนะครับ จะมีแค่ไม่กี่จุดนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปไหว้หลวงพ่อด้านในอุโบสถกันนะครับ ได้เลยครับ26 26
เหมือนเลขเดิม
ฮะ
เหมือนเลขเดิมครั้งที่แล้วเลย
ได้เลขเดิม
ใช่ อ่ะ
เมื่อกี้เสียงเสริมสีได้เลยเลขอะไรบ้าง มาดูว่าจะได้เลขอะไรนะครับ เมื่อกี้เสียงเซียมซี เมื่อกี้ได้เลข4ตรงนั้นเงียบ ต้องขายของ ก็ย้ายมาแล้วทุก แต่คนก็มาเรื่อยๆนะ ก็มีเรื่อยๆ แต่แค่ว่าไม่ค่อยคึกคืนเหมือนแต่ก่อน
อืม
ก็มีมาเรื่อยๆ
ลุงที่บริจาคเงินให้วัดเป็นล้านๆก็ยังอยู่ เขาอะชอบซื้อลอตเตอรี่แกถูกไม่ถูกเขาก็ซื้อ มันเป็นการได้ช่วยแก
เดี๋ยวไปดูที่สระน้ำ กาแฟขาย
จุดปรับปรุง
ร้านกาแฟปิด ไม่ขายนะครับร้านกาแฟไม่ขาย ทีนี้ไปดูปลา บรรยากาศก็ถือว่าไม่ได้เงียบ ก็ยังมีผู้คนมาทำบุญเรื่อยๆอยู่นะครับ ก็ถือว่าไม่ได้เงียบครับแต่ว่าแค่เบา บางตาลง ที่ ตรงนี้ก็เป็น วังปลา ไปดูข้างใน นี่ก็คือ ให้อาหารปลาได้นะครับ เดี๋ยวมาดูด้านใน ตรงนี้ไม่เคยเข้ามา
เข้ามาบ่อย
นี่ก็คือ เป็นพระพุทธศาสนานะครับ ก็ วันนี้มาก็คนก็มายังมาทำบุญเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศด้านอื่นกันบ้างนะครับ
บางครั้งที่แล้วน้ำไม่เยอะขนาดนี้
อันนี้ด้านนอก
เฮ้ย น้ำเยอะ
โอ้ยน้ำขึ้น
ใช่ ครั้งที่แล้วน้ำไม่เยอะขนาดนี้ไป
ร้อนร้อนให้อาหารปลา
เหรอ
เนอะ ให้อาหารปลา
อาหารปลาปลาปล่อยด้านนี้ได้จ้าเดินตรงมาด้านนี้ได้จ้า20 50จ้า
เอา20นะครับ
นู่นฝั่งนู้น
ได้อาหารปลาแล้ว เดี๋ยวให้อาหารปลาสักหน่อย มาฝั่งนี้
ร้อนหมดแหละแต่มัน
เดี๋ยวมาให้อาหารปลากันนะครับทุกคน น้ำขึ้น
เราเคยข้ามไปกินก๋วยเตี๋ยวฝั่งนู้น
ไปไง ต้องไปตรงนั้น ตรงนี้ต้องข้าม ข้ามไม่ได้ไปไม่ได้ตรงนี้ ไม่ไปไม่ได้
คนอ่ะน้ำอาจจะขึ้นหน่อยนึง
โอ้ย
กลัวหรอกว่านี้
โอ้ยปลา
บอกแล้ว มันเดี๋ยวมันได้ทีนั้นก็มา
น้ำขึ้นนะเนี่ย
ใช่
คนก็มาทำบุญปกติไม่ให้อาหารปลาก็
เดี๋ยว เยอะแยะเธอไม่กลัวเหรอไม่อยู่
ตรงนู้นก็จะเป็น สะพานข้ามไปนะครับตัวตรงนี้ก็เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวบรรยากาศก็ยังเหมือนเดิม ไม่เคยเปลี่ยน ใส่ไปเยอะๆเลย เฮ้ยนั่นแหละ อืม โอ้
เยอะเอ๊ะล่ะ บอกแล้วว่ามันมีเยอะ
วันนั้นต่อไปตลาดอะไรนะตลาด ดอน
ไหว
ดอนหวาย นั่งข้ามเรือไป เที่ยวตลาดดอนหวาย
เห็นไหม
ตอนนี้มันช่วงบ่ายสองแต่คนวันนี้ก็มาทำบุญเยอะอยู่นะครับ ก็เหมือนเดิมนะบรรยากาศไม่ได้เปลี่ยน
คนก็ยังศรัทธาในหลวงพ่อเหมือนเดิม
ไม่เดินงมเงียบก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บเลย
ใช่มันเป็นนี่
เป็นอะไรนะเป็น
ยาง
ไอ้พลาสติก
คติ
นั่นเรือข้ามไปกินก๋วยเตี๋ยวปะนะ ฮะ
ไม่รู้
นั่นไงเรือวิ่งอยู่นั่นน่ะ ไปปล่อยปลาปล่อยเต่านั่นน่ะเขาจะน่าจะไปกินก๋วยเตี๋ยวร้านนั้นอร่อยนะก๋วยเตี๋ยว ไอ้หมูแผ่นนะ ไม่ได้มากินหลายปีละ
นะ อ่า
เงียบ
อืม มันเงียบจริงนะ
เงียบไม่ค่อยคึกคืน
อืม เสียงเพลงมีเพลงหยอด
แต่ก็ยังคนมาเรื่อยๆแต่ก่อนเขาจะเปิดเพลง
ใช่มีพงมีเพลง ก็จะเงียบ มันเป็นบรรยากาศแบบเหมือนแบบ
สงบ
เงียบสงบจริง
แต่ก็มีคนมาเรื่อยๆนะ
ๆอืมใช่ มีคนมาอยู่แต่ว่ามันเป็นบรรยากาศเหมือนแบบเออ
แต่ก็แปลกจากทุกครั้งที่เรามานะ ทุกครั้งที่มาจะ
เสียง
มีเสียงก็อย่างว่ามันเกิด เรื่องเขาก็ทำแบบเงียบๆแต่คนก็ทยอยมาทำบุญ
ทำบุญก็มีคนทำบุญอยู่
เรื่อย
ซื้อดอกไม้อยู่หยอด
ๆเฮ้ยนี่มา
บริจงบริจาค
บุกรอยเรือไอ้เนี่ย
ตรงนี้ไม่มีแล้วที่ถ้า
นี่ไงทำบุญสะเดาะเคราะห์
อ๋อโอเค
ถามว่า ซื้อลอตเตอรี่
ลอตเตอรี่มีขายอยู่เหรอ
เสาร์อาทิตย์คนก็น่าจะเยอะอยู่นะ
น่าจะพอมีอยู่ยิ่งเนี่ยหวยจะออกด้วยคนน่าจะมาทำบุญ สะสมบุญ เพื่อให้มีโชคมีลาภ
แต่แค่ว่าดูเงียบนิดนึงแต่คนก็มาเรื่อยๆมาอยู่เรื่อยๆข้างในคนก็เยอะนะ ที่ไหว้พระอยู่ด้านในในอุโบสถคนก็เยอะ แต่รถจอดเยอะมาก รถมาเยอะนะ
เต็มหมดอ่ะ เต็มหมด
รถจอดเยอะเลย
ปกติเรามาตอนบ่ายอ่ะตอนนี้ยังไม่มีข่าวนะ เราก็ยังมีที่จอดหน้านะ
อันนี้รถก็เยอะนะยังเหมือนเดิม
อันนี้แบบ
โอ้ลอตเตอรี่
ไม่ได้ยังขาย
เสี่ยงดวงกันดู เผื่อจะได้ถูกหวังว่าทุกคนจะมีความสุขในการชมคลิปนี้นะครับขอบคุณครับไว้เจอกัน EP ต่อไปนะครับสวัสดีครับ